สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นักเรียนมาพบกับมาสเตอร์หนึ่งนะครับมาสเตอร์องอาจคาพิมาย ในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้นะครับก็คือเรื่อง การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุท้องถิ่นนะครับ อ่า เราจะเรียนอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ วัสดุท้องถิ่นที่นำมาใช้ในงานประดิษฐ์นะครับ เรื่องที่สอง อ่าการออกแบบงานประดิษฐ์นะครับ ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติเราก็ต้องออกแบบก่อนเนาะ เรื่องที่สามงานประดิษฐ์จากวัสดุท้องถิ่นอ่าออกแบบแล้วเราก็ต้องลงมือปฏิบัติให้ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะครับ ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุท้องถิ่นนั่นเองเนาะมาสเตอร์ก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเนาะว่าเอ่อตัวอย่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับ วัสดุท้องถิ่นนะครับคืออะไร เราเคยพบเคยเจอหรือเปล่า วัสดุท้องถิ่นก็คือนะครับอ่าตัวอย่างแรกกล้วยเนาะกล้วยนี่เราสามารถใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับ ใบเนาะนำมาทำกระทงทำบายศรีนะครับ หรือนำมาห่อหุ้มอาหารต่างๆนะครับได้ ก้านอ่านำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นเนาะม้าก้านกล้วยเคยเล่นไหมเอ่ยนะครับ ปืนก้านกล้วยนะครับ กาบนะครับนำมาสานเป็นกระเป๋านะครับ นำมาทำเป็นจานใส่ของนะครับนำมาอัดขึ้นรูปเนาะ หยวกกล้วยนะครับนำมาใช้ในงานแทงหยวกนะครับ ที่เราจะเคยเห็นกันเนาะเป็นประดับจิตรกาทานต่างๆนะครับนำมาทำเชือกนะครับ หรือนำมารับประทานก็ได้เนาะหยวกกล้วย แล้วก็ยังมีปลีกล้วยผลกล้วยเนาะอันนี้เรารู้จักอยู่แล้วเนาะนำมารับประทานได้นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันเนาะพานขันหมากนะครับพานหมากพลูนี่ก็ทำมาจากใบตองดอกไม้สดเนาะ ภาชนะบรรจุอาหารนะครับใส่ขนมต่างๆเนาะห่อหุ้มอาหารห่อหุ้มกับข้าวเนาะ กระทงลอยนะครับ ใช้ในงานประเพณีนะครับ ที่เราไปลอยกระทงกันทุกปีนั่นเองนะครับ อ่าวัสดุท้องถิ่นอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวเนาะที่เราจะพบเจอกันนะครับ มะพร้าวนี่ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นเช่นเดียวกันนะครับ ใบนะครับ สามารถนำมาสานเป็นตะกร้ากระเป๋าได้เนาะ ก้านนะครับ มาทำเป็นไม้กวาดนะครับเสวียนหม้อนักเรียนรู้จักเสวียนหม้อไหมเอ่ยเสวียนหม้อก็คือนะครับถาดรองหม้อที่ร้อนๆนั่นเอง ที่เอาไว้รองหม้อร้อนๆเนาะเวลาเรายกออกมาจากเตาก็จะเอามาวางบนเสวียนหม้อนั่นเองนะครับ อ่าผลนะครับนำมาทำเป็นโคมไฟเหมือนที่เราเคยเห็นกันเนาะเครื่องประดับต่างๆ ต้นนะครับนำมาทำโต๊ะเก้าอี้นะครับ อ่าตัวอย่างนะครับโคมไฟจากกะลามะพร้าวเนาะ ภาชนะบรรจุอาหารนะครับจากใบมะพร้าว แล้วก็ที่ใส่ของนะครับจากกะลามะพร้าวนั่นเอง ครับ การออกแบบอ่าเราจะประดิษฐ์เราต้องออกแบบให้เป็นนะครับการออกแบบมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยเส้น อ่าเส้นจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเราจะต้องวาดเส้นขีดเส้นเขียนเส้นนะครับในการออกแบบเส้นจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะเช่นเส้นตรงนะครับแนวตั้งก็จะให้ความรู้สึกที่ เอ่อมั่นคงแข็งแรงนะครับหนักแน่นเนาะ เส้นนอนก็จะให้ความรู้สึกราบเรียบนะครับเส้นหยักก็จะให้ความรู้สึกที่ <coughs> ให้ความรู้สึกที่เอ่อไม่ราบเรียบนะครับเส้นโค้งก็ให้ความรู้สึกพลิ้วไหวนะครับอันนี้คือความรู้สึกของเส้นที่เราจะวาดนั่นเอง อ่าเมื่อมีเส้นแล้วก็จะต้องวาดให้เป็นรูปร่างนะครับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของสองมิติเนาะเราก็จะมองเห็นในรูปทรงของสองมิตินะครับ อ่ารูปทรงนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งมิติคือเป็นสามมิตินะครับก็จะมีความตื้นลึกหนาบางขึ้นมา เนาะจากเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเราก็จะเห็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงกล่องนั่นเองเนาะ อ่ามีการให้แสงให้เงานะครับกับงานออกแบบของเราเพื่อให้เกิดความสมจริงมากขึ้นเนาะ หรือ อาจจะลงสีนะครับสีจะช่วยให้เราเห็นความสมจริงของชิ้นงานเรามากขึ้นเนาะเราจะทำชิ้นงานแบบไหนสีอะไรนะครับเป็นรูปแบบใดเนาะ <coughs> และสุดท้ายพื้นผิวเนาะผิวสัมผัสพื้นผิวขรุขระหรือเปล่าเรียบหรือเปล่าเนาะ ขึ้นอยู่กับชิ้นงานของเราขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานั่นเอง อ่ะเรามาดูคุณสมบัตินะครับของผู้ออกแบบเนาะมีอะไรบ้าง อันแรกมีทักษะในการออกแบบเนาะทักษะในการออกแบบคืออะไรอย่างที่มาสเตอร์พูดไปเมื่อกี้เนาะรู้จักเส้นรู้จักรูปร่างรู้จักรูปทรงรู้จักแสงเงาเนาะอันนี้คือคุณสมบัติหรือทักษะในการออกแบบนะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อ่าคิดสิ่งใหม่ๆสร้างสิ่งใหม่ๆเนาะ มีความทันสมัยต่อสถานการณ์หรือเหตุการณ์นะคะสร้างชิ้นงานที่มีความทันสมัยนะครับ ทันต่อยุคต่อสมัยสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเนาะ มีความเข้าใจในงานเฉพาะด้านเพราะว่าในการประดิษฐ์ ชิ้นงานหนึ่งงานเราไม่ได้ใช้ งานเฉพาะด้านแค่ด้านเดียวเนาะเราสามารถใช้งานในหลายๆด้านด้วยเนาะเช่นงานสีงานเพ้นท์นะครับงานไม้เนาะงานแกะสลักอะไรประมาณนี้ มีความรอบรู้ด้านจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับจิตวิทยาคืออะไรก็คือความคิดนั่นเองเนาะเราต้องมีความรอบรู้นะครับงานเรามีอะไรบ้างนะครับใช้งานทางด้านจิตวิทยาเนาะเข้ามาช่วยนะครับ ตัวอย่างในการประดิษฐ์นะครับวัสดุท้องถิ่นสี่ภาคเนาะอันแรกเลย <coughs> กระติบข้าวอ่ากระติบข้าวเราจะเห็นในภาคไหนส่วนมากจะเป็นภาคอีสานกับภาคเหนือเนาะกระติบข้าวเราจะเอาไว้ใส่ข้าวเหนียวนะครับจะทำมาจากไม้ไผ่ใบลานนะครับ ใบตาลต่างๆเนาะ บุหงารำไปอ่าบุหงารำไปก็คือเครื่องหอมชนิดหนึ่งนะครับเนาะที่เราเอาใบไม้แห้งดอกไม้แห้งหลายชนิดมาปรุงแต่งกลิ่นนะครับให้เกิดความหอมเนาะอันนี้จะเห็นได้ทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะครับวางในตู้เสื้อผ้าในมุมอับต่างๆเนาะก็จะช่วยให้หอมขึ้นนั่นเอง กระทงลอยอ่าอันนี้เจอในทุกทั่วทุกภาคเลยนะครับทำมาจากใบตองใบมะพร้าวใบเตยเนาะดอกไม้ต่างๆนะครับ ในปัจจุบันมีอันนี้ด้วยเนาะขนมปังหรือว่าขึ้นอยู่กับเราจะออกแบบนะครับ อ่าเชิงเทียนนะครับเชิงเทียนนี่ประดิษฐ์ได้หลากหลายรูปแบบเนาะขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราต้องการจะใช้นะครับถ้าเกิดเป็นภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นพวกเปลือกหอยเนาะที่เราจะพบมากนะครับตกแต่งบ้านให้สวยงามใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ สร้อยคอเครื่องประดับต่างๆเนาะขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราจะทำอีกเช่นกันเนาะถ้าเกิดเป็นภาคใต้ก็จะเป็นพวกลูกสนนะครับ เป็นเปลือกหอยหรือเป็นพวกหินปะการังต่างๆนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกหินสีหินมงคลต่างๆก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับตกแต่งสร้อยคอได้เนาะ ตัวอย่างในการประดิษฐ์นะคะมาสเตอร์จะยกตัวอย่างคือที่รองแก้วจากแผ่นไม้นะครับ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างหนึ่งแผ่นไม้เนาะแน่นอน สองสีอะคริลิกนะครับเพื่อตกแต่งนะครับพู่กันนะครับเพื่อตกแต่งเนาะ สีสเปรย์เคลือบนะครับ <coughs> เอาไว้เคลือบสีเนาะให้อยู่คงทนมากขึ้น กระดานไม้ก๊อกนะครับเพื่อให้แผ่นไม้ของเราเนี่ยคงทนมากขึ้นเนาะ ปืนกาวเอาไว้ยึดติดนะครับแล้วก็เทปกาวนะครับเอาไว้ยึดติดชิ้นงานแล้วก็ตกแต่งนั่นเองเนาะ วิธีการประดิษฐ์นะครับทำอย่างไร ลำดับแรกเลยเนาะ อ่าร่างแบบในกระดาษแล้วก็ตัดเทปกาวให้ตามแบบตามลายที่เราต้องการเนาะ สอง <coughs> แปะเทปกาวที่เป็นลวดลายในลงแผ่นไม้นะครับ สาม อ่าระบายสีตามลวดลายนะครับหรือ หรือที่เราออกแบบเอาไว้เนาะเมื่อสีแห้งแล้วก็แกะเทปกาวออกเราอยากได้เป็นลายอะไรก็ระบายลงไป อ่าสี่นะครับ พ่นสเปรย์เคลือบสีเพื่อให้สีเนี่ยติดทนทาน ห้า ติดไม้ก๊อกนะครับ ที่มีขนาดเท่ากับแผ่นไม้นะครับ ด้วยปืนกาวเนาะ <coughs> อ่าติดให้แน่นเพื่อให้ชิ้นงานของเราเนี่ยคงทนแข็งแรงสามารถใช้งานได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ วันนี้เนาะในการเรียนเรื่องงานประดิษฐ์ของตกแต่งของใช้นะครับ จากวัสดุท้องถิ่นของเราเนาะหวังว่านักเรียนนะครับจะนำไปปรับใช้แล้วก็ประดิษฐ์ สิ่งต่างๆ ขึ้นมาใช้เองนะครับ หรือปรับปรุงแก้ไขนะครับ สิ่งที่มีอยู่ในบ้านเนาะเพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นมานะครับ ใช้ในการตกแต่งบ้านเรือนก็ได้ หรือใช้ในการ ใช้งานก็ได้เนาะแล้ววันนี้มาสเตอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ๋อลืมนะครับมาสเตอร์ขอขอบคุณนะครับสไลด์สวยๆจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ด้วยนะครับ ที่ทำสไลด์ออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วมาเจอกับมาสเตอร์ใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ วันนี้มาสเตอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ